ครับ ชุดพรานใหญ่เพิ่นใส่ชุดพร้อมเอาต่อครับ
ข่อยกับลุงเปียงอยู่นำกันนี่แหม โทรศัพท์เพิ่นเสีย เพิ่นก็เลยเอาอันเขา
ทำการนึ่งเรียบร้อยแล้ว เนี่ย แกะเกียร์มันออกแล้วก็เคาะบาดนี้ เบิบ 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 นี่ เรียบร้อยแล้ว เขาเอิ้น เนี่ยครับ แกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม นี่ครับ แกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม มาครับ มา มา กินข้าว กินข้าวบาดนี้ แกงต่อ แกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC คือเก่าครับ มื้อนี้มาเอาต่อครับ มื้อนี้สิพามาเอาต่อ ต่อเลี้ยงครับ ต่อเลี้ยง ต่อไปเอามาแต่ในป่ามาเลี้ยงไว้ท่งครับ พรานใหญ่พามาเอาต่อ <coughs> นี่ครับ พรานใหญ่ พรานใหญ่ พรานใหญ่คือเก่าครับ หากินหมานครับ คนมากับผู้นี้หากินหมานแฮง
โอ้ตาย
<laughs> โอ้ตายครับ
คันมาแถวนี้ได้กินเบิดทุกอย่าง เออ ขอให้บอกอยาก
ล้างแก้วก่อนว่าซั่นว่า ขอให้เป็นสีแห้งๆ ว่าซั่น <coughs> โอ้ย แบตก็สิเบิด
อยู่เฮือนเบิดมื้อเลยลูกภาษา
อย่าไปใกล้มันหลาย อิหยังคือเฮ็ดแนวอุ้มไว้จั่งซั่น
เอา ย่านงามันหักลง
<laughs>
ก็เลยเฮ็ดอันนี้ตรงไว้
ครับ หางต่อ ตกแลงมา มาเอาต่อครับ มากับพรานใหญ่เพิ่นคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ เอ้า นี่ดิ หางน้อยตัวนี้ เจ้าคือมาย่างใกล้มันได้นี่
โอ้ย พี่ย่านนี่นะ ต่อเลี้ยงเนาะ นี่เห็นอยู่หางตัว
เบิด เบิ่งหางนั่นครับ หางบักใหญ่เลยครับนั่น เห็นบ่นั่น พุ้นน่ะ โอ้ เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่พุ้นน่ะ หางต่อเลี้ยงครับ เอามาแต่ในป่า หางป่าต่อป่า แต่ว่าเอามาไว้ในทุ่งนา ย้านคนลัก หลายหางแฮงครับ เอามาเลี้ยงไว้ นั่นครับ หางหนึ่ง ไปใกล้บ่ได้ครับ นั่นครับ หางหนึ่ง
พูดหางหนึ่งไป หลายหางไปได้ดี
โอ้ โอ้ ปลาตาย ปลาเข็งใหญ่ ปลา โอ้ย มดแดงตัวนี้ หางไหม
อาหารต่อ
โอ้ เอามาวางให้ต่อกินดิ นี่ครับ หางหนึ่ง นี่หางหนึ่ง
ปากฮูมันอยู่ทางใดพุ่น
นี่ครับ ฮังหนึ่ง
เขาไปเบิ่งแล้วบ่หั่น พุ่น ปากมันบุ่มหมดแล้ว
อย่าไปใกล้มันหลาย ปากหุ้มมันเป็นหยัง
โอ้ย คันบ่เอามันสิห่าง
บ่
บางทีมันเกะ มันลักเอาเนี่ย บางทีมันแก่ออกไปเลย นั่งห้อยที่นี่ เห็นว่ามันแก่ไปเลย
โอ้
นี่เห็นว่าหุ้มหมดแล้วนี่ เอาไปกินได้เลย อันข้างนี้หน่อยก็ได้ โอ้ย หมด หมด
ต่อเอามาเลี้ยงไว้ท่งครับ
โอ้ย กินเหล้าถ่าอยู่หน้านี่ คือหน้าออกมาแท้เนาะ เมาเลยเด้อนี่ ฮะ
ครับ สุดพรานใหญ่เพิ่นใส่สุดพร้อมเอาต่อครับ เสียดายแต่ว่าเพิ่นเอาดิบ เพิ่นเอาดิบครับ เฮาไปใกล้บ่ได้ครับ เพิ่นบ่ได้ให้มันสลบครับ เพิ่นเอาดิบๆ เลย <laughs> ไปแล้วบาด
ปิดเลยไฟ
บัดนี้นั่งอยู่เถียงนาเป็นหยังบ่นี่
บ่ครับ มันจะเปิดไฟ
ครับ เพิ่นทำการเอาออกมาแล้ว นี่ครับ พรานเพิ่นเอามาให้กินแค่ถาดหนึ่งครับ ให้มันเลี้ยงฮังต่อไปอีก
มาถ่ากินอันนั้นมันช่วงนั้นมัน
นี่ครับ นี่ นี่ นี่
เถือเลยครับ
นี่ครับ
บ่มีแล้ว
นี่ถาดหนึ่งครับ เต็มถาดเลยครับนี่
โอเคอยู่เด้
โอเคอยู่แล้วมันเต็ม โอ้ น้ำ
นี่ครับ นี่ครับ
ข่อยกับลุงเตงอยู่นำกันนี่แหม โทรศัพท์เพิ่นเสีย เพิ่นก็เลยเอาอันเขาอีกเครื่องหนึ่ง ยังไงมันก็โดดเข้าไปพุ่นได้จังได๋ มันตาย โทรศัพท์หน้าจอแตก
บ่ มันเป็น
หน้าจอมันล้วน
หน้าจอมันล้วน มัน
ข่อยเห็นแล้ว
นี่ครับ ทำการนึ่งเรียบร้อยแล้ว ทำการนึ่งเรียบร้อยก็สิแกะครับ แกะนี่ แกงใส่หน่อไม้ส้มครับบัดนี้
แกงก็บอก
เดี๋ยวแต่
พรานใหญ่เพิ่นพามาเอาต่อกิน อาหารชั้นดีครับ ปีหนึ่งเทื่อเดียวครับ
แกงก็บอก เดี๋ยวตำเครื่องก่อน แกงซดน้ำบ่
แกงซดน้ำก็ได้ ผัดก็ได้ แล้วแต่โลด
แกงซดน้ำก็ได้ แต่ตัวน้อยก็อุตุอยู่
ตกจากรถจากคาที่ไปหนึ่งราย ส่วนอีกหนึ่งรายคาดว่าสาหัสพอสมควร ในก็ตามค่ะ ช่วงเกิดเหตุทหารที่อยู่ในด่านพยายามตอบโต้ก็ไม่สามารถยิงชนสมาชิก PDF ได้ จากนั้นมีการยิงปะทะกันในรัฐมอญ อำเภอ
โอ้ย ตัวอ้วน
ชายแดนหมู่บ้าน
ตัวอ้วน ตัวอ้วน
เช้า 7 นาฬิกาของวันที่ 18 พฤษภาคมค่ะ หลังกองทัพทหารประมาณ 100 นาย จะมุ่งสู่อำเภอ คีรี รัฐมอญ ซึ่งเป็นเขตควบเขตชายแดน โดยกองกำลังชาติพันธุ์ TNLA ร่วม KNU KRF ร่วมกองพลที่ 1 สกัด
มันครับผม
กองทหารนานกว่า 2 นาที เหตุนี้ส่งผลให้สมาชิกกองทหารเสียชีวิตจำนวนสามคน
น้ำก็บ่มาส่ง
ผู้บาดเจ็บ
เป็นจั่งใดบุญ
ตัวใหญ่อ้วนๆ เลยครับ
เอาบ่
เนี่ย แกะเกียร์มันออกแล้วก็เคาะบาดนี่ เบิบ ไม่นี่ เบิบ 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 โอ้ พู้นนะ ขู่โคบๆ ลง
จะไปถ่ายเอาแนวอื่นเดี๋ยวมันหก
<laughs> บ่ล่ะ เบิ่งดู เบิ่งดูพู้นน่ะ ว้าย แกงใหญ่ ได้แกงใหญ่ครับ พี่น้องป้องปาย เขาเอิ้นอาหารเทวดาเด้นี่
เนี่ย หากินยาก
เออ ผู้ใดใจบ่กล้าบ่ได้กินเด้ครับนี่ บ่ได้ มานำลูกพี่ใหญ่หมานตลอดครับ นี่ เรียบร้อยแล้ว เขาเอิ้น เนี่ยครับ แกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม นี่ครับ แกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม
มาพี่น้องบาดนี้
คัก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  พุ้นน่ะ
แกงต่อได้บาดนี้ ใส่หน่อไม้ส้มเนี่ย เบิ่งพุ้น โตล้วนๆ เลย เอ้ย
ใส่หน่อไม้ส้มหน่อยเดียวเนาะ
อุ้ย คักหลายบาดนี้ พุ้น อยากว่าซั่น พาไปหากินหั่นตัวบาดนี้
ของหากินยาก อาหารสวรรค์
เนี่ย พ่อครัวเฮาเด้อพี่น้อง พ่อครัว
ฝีมือเชฟ เชฟระดับตำนานครับ เอาลง
เป็นไง
มา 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 มาครับบาดนี้
อุ้ย
ปวดนะ
ขาดบ่ได้คือตัวนี้แหละเนี่ย
ปวด
เห็นอยู่บ่ เห็นแตะคอมันเนี่ย
เออ เห็นแตะคอมันนี่ เซนี่บ่ได้เด้อ
เอาเบิดเลย
เอาเบิดก็ยังมี
มาครับ มา มา กินข้าว กินข้าวบาดนี้ แกงต่อ แกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม
สุดยอดเลยเลยวันนี้
โอ้ แซ่บคัก
ของแท้เลยนี่ หากินยากเด้พี่น้องนี่ บ่ได้กินง่ายๆ เด้นี่
เพิ่นน่ะ ผานใหญ่เพิ่นน่ะ
เอาบักหน่อยมาอีก
เอามาครับ ขออนุญาตกินข้าวนะครับ แล้วบัดนี้ กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วบัดนี้ สิกินข้าวแล้ว
ข้าวบ่อุ่น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะ
ข้าวเย็นนี่แหละ เพิ่นว่าเอ็นดี
ให้พ่อมึงกินด้วยตัวเนี้ย
ซ้ำกันล่ะครับ
ตัวนี้ส่วนบ่ได้เลยนี่
ตัวนั้นแห้งคักนั่นน่ะ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับบัดนี้
แต่ว่าตัวนี้
ปิดคลิปครับ
อยู่
ปิดคลิป